สวัสดีค่ะ พาวปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะวิไม่ใช่พราวสิ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ กลับมาเจอกับเพชชี่ Friday นะคะ ตอนนี้เพชชี่ก็ออกมาปาร์ตี้ค่ะค่ำคืนวันศุกร์นะคะ แล้วก็มาส่งเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เข้านอนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีในค่ำคืนวันศุกร์นะคะ ส่วนใครที่ออกไปปาร์ตี้ก็ขอให้ enjoy your Friday นะคะ แล้วก็เมาไม่ขับกลับบ้านอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เพชชี่แต่งชุดยังไงค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผิวสะพรึงมากต้องขอบคุณ กูต้าโลชั่นนะคะ เลิศจริงๆ สนใจทักได้นะคะ กล่องละ400 บาทค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนวันศุกร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย